ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้ราช ตอนที่ 354 บนลานหินสีฟ้าอมเขียวขนาดยักษ์ มีรอยลึกสองรอยปรากฏขนาดล่างสองคนยืนอยู่ ฝ่าเท้าของเขาจมลึกลงไปในพื้นดิน ก่อนที่พวกเขาจะดึงตัวขึ้นมา สายตาของเหล่าผู้ชมก็มองไปยังจัตุรัส เสียงเยาะเย้ยก็หายไปเห็นชัดว่าฉากที่มู่เฉินตั้งรับการโจมตีของชิงเฉียนได้ ด้วยพลังกายของตนทำให้คนในเผ่าวิหกโรกันตกใจมาก ในสายตาที่มองมาชิงเฉียนก็เริ่มดึงเท้าออกจากพื้นและมองมู่เฉินอย่างจริงจังนี่เป็นครั้งแรกที่เขามีแววตากังวล จากการแลกกระบวนท่ากันเขารู้แม้ว่ามนุษย์ตรงหน้าจะทรงพลังแม้จะมีข้อได้เปรียบจากร่างเทพอสูรและการบ่มเพาะขุมพลังที่สูงกว่าแต่เขาไม่ได้เปรียบในการต่อสู้เลย ทั้งหมดพิสูจน์ว่าคนตรงหน้าควรค่าแก่การสู้แบบเอาจริงเอาจัง ดูท่าข้าจะตัดสินเจ้าผิดไป ชิงเฉียนพูดขึ้น ไม่ต้องเกรงใจมู่เฉินเองก็ยิ้มทว่าเขาไม่ได้ภูมิใจกับเรื่องเหล่านี้ชิงเฉียนทรงพลังแท้จริงการเผชิญหน้าเมื่อคู่เขาปลดปล่อยวิชากายามังกรหงส์ไปถึงขีดจำกัด ถึงกระนั้น ก็ไม่ได้เปรียบนักเมื่อปะทะด้วยขุมพลังกายของเขา ครั้งก่อนที่เขาปะทะกับโยหมิงเขาได้เปรียบทันทีที่ใช้วิชานี้ แต่ในครั้งนี้กลับไม่มีประสิทธิภาพเห็นได้เลยว่าจอมยุทธเทพอสูรเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เพื่อแสดงคำขอโทษ ต่อไปข้าจะใช้พลังเต็มที่แล้ว ชิงเฉียนเนี่ยพูดกับมู่เฉินขณะความเฉียบคมปรากฏ ก่อนจะกระแทกฝ่าเท้าลงไป ลมเย็นและเยือกก็ปรากฏ วิหกน้ำแข็งขนาดมหึมาก็ปรากฏ พร้อมกับเกล็ดหิมะ เมื่อวิหกน้ำแข็งปรากฏตัวปุ๊บก็ทำให้เกล็ดหิมะ ปรากฏออกมาพร้อมกับเสียงแหลมคมด้วยไอเยือกเย็นแรงกดดันขึ้นหลิงที่ทรงพลังมาก ชิงเฉียนเรียกร่างเทพอสูรออกมาดูท่าเขาไม่คิดจะออมมือ มู่เฉินก็มีฝีมือใช้ได้สามารถบีบให้ชิงเฉียนมาถึงจุดนี้แต่ในเมื่อมาถึงจุดนี้การปะทะครั้งนี้ก็คงจะจบอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อวิหกน้ำแข็งปรากฏบทสนทนาหลากหลายจึงดังขึ้นความมั่นใจฟื้นฟูขึ้นในแววตาสมาชิกเผ่าวิหกโรกัน นั่นเป็นเพราะพวกเขาเข้าใจชัดเจนว่าชิงเฉียนทรงพลังเพียงใดหากตั้งใจแล้ว วิหกน้ำแข็งอเวจีหรือ มู่เฉินมองวิหกน้ำแข็งตัวใหญ่นั้น จากนั้นดวงตาเปลี่ยนไป นี่เป็นร่างต้นกำเนิดของชิงเฉียนซึ่งเป็นเส้นทางการวิวัฒนาการที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากวิหกอันทะโรกันแม้จะไม่ได้หายากเท่าวิหกอันทะโรกันแต่พลังน้ำแข็งก็จัดการได้ยากเห็นชัดว่าชิงเฉียนไม่คิดจะออมมือ ท่าทางมู่เฉินเองก็เปลี่ยนไปก่อนเขาจะกำหมัด แสงหลิงก็ปรากฏชิงเฉียนก็กระโดดไปที่ร่างของวิหกน้ำแข็งอเวจีแววตาเยือกเย็นมาก ก่อนจะกำหมัดเกล็ดหิมะก็รวมตัวต่อมากลายเป็นคันธนูน้ำแข็งโบราณขนาดใหญ่ มีอักขระน้ำแข็งสลักไว้ เมื่อธนูน้ำแข็งปรากฏขึ้นในมือของชิงเฉียน รัศมีทั้งหมดของเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นและคมกริบ แตกต่างไปจากเดิม สายตาชิงเฉียนจับจ้องมู่เฉินราวกับเหยี่ยว จากนั้นเขาไม่ได้พูดอะไร ดึงสายธนูขึ้นทันที เกล็ดหิมะก็กลายเป็นลูกศรน้ำแข็งขนาดยักษ์ มีสีน้ำเงินอยู่ที่ปลายลูกศรชัดเปล่งปลั่งรัศมี ซึ่งดูแล้วสามารถทะลวงมิติได้ คันธนูก็ขึ้นสายกลายเป็นรูปพระจันทร์เต็มดวง ลูกศรเล็งเป้าที่มู่เฉิน โดยไม่รอให้มู่เฉินได้ตอบโต้ชิงเฉียนก็ปล่อยสายธนู ท้องฟ้าก็โปรยปลายหิมะถึงกับระเบิด ทุกคนเห็นเพียงแค่แสงสีขาวพุ่งทะยานออกไป ทันทีที่ลูกศรถูกยิง มู่เฉินก็รู้สึกว่าเส้นผมลุกชัน ไอเยือกเย็นปรากฏ แสงสีทองปรากฏวินาทีต่อมา ร่างขยับไปทางซ้ายหลายจัง เมื่อตัวเขาเคลื่อนตัว ลูกศรก็ยิงลงบนตำแหน่งที่เขายืนอยู่ ทำให้พื้นดินพังทลาย เกิดหลุมขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ตัวเขาปรากฏตัวด้านนอกหลุม เขาหันไปมองหัวใจถึงกับสั่น นั่นเป็นเพราะเขาสัมผัสได้ถึงก้อนหินน้อยใหญ่ที่หลุมถูกกัดกร่อนด้วยไอเย็น การแตะถูกเพียงเล็กน้อยก็ทำให้กลายเป็นฝุ่นผงได้ พลังเบื้องหลังเกล็ดหิมะทรงพลังอย่างแท้จริง นอกจากนี้สำคัญก็คือลูกศรนั้นเร็วมาก กระทั่งมู่เฉินที่พยายามหลบหนี ก็แทบจะปลีกตัวหนีไม่ได้ ขณะมู่เฉินตกใจกับพลังลูกศร เสียงก็ดัง เขารีบเงยหน้า จากนั้นดวงตาเปลี่ยนไป ชิงเฉียนดึงสายธนูบนวิหกน้ำแข็งอีกครั้ง ยามนี้ลูกศร3ดอกถูกขึ้นสาย อักขระโบราณรวมตัวกันที่ปลายลูกศร เสียงลูกศรฉีกผ่านสายลม แสงสามสายก็พุ่งทะลุขอบฟ้า ร่างมู่เฉินทะยานถอยไปด้านหลังพร้อมกับปลดปล่อยกายามังกรหงส์จนถึงขีดสุด แสงสีทองก็ระเบิด ร่างมายานับไม่ถ้วนก็ปรากฏ ทว่าทันทีที่ภาพเหล่านี้ปรากฏ ก็ถูกลูกศรสลายลง เสียงระเบิดทั้ง3ครั้ง ดังติดต่อกันจากลานหิน หลุมน้ำแข็งใหญ่ก็ปรากฏ ขณะมู่เฉินเผยร่างออกมาจากระยะไกล โดยมีสภาพทุลักทุเล ชิงเฉียนมองมู่เฉินโดยไม่ได้แสดงสีหน้า เขาไม่ได้ปีปาก แต่ครั้งนี้เขาดึงคันธนูกับมีลูกศร5ดอกปรากฏ เมื่อมู่เฉินเห็นภาพนั้น หากเขาปล่อยชิงเฉียนยิงลูกศรออกมา เขาจะตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบ เมื่อไรที่เขาโดนลูกศรซัดเข้าสักดอก เขาก็จะแพ้ทันที ชายคนนี้ต่อสู้ระยะไกลได้ดีกว่าระยะประชิด มู่เฉินคิดในใจ จากนั้นร่างเขาก็พุ่งเข้าหาชิงเฉียน ชัดว่าเขาวางแผนจะเข้าไปชิดตัวอีกฝ่าย เพื่อชิงเฉียนจะได้ไม่สามารถยิงลูกศรได้แบบไม่รู้จบ ชิงเฉียนเองก็เห็นการเคลื่อนไหวของมู่เฉิน เขาก็ยิ้ม ก่อนกระแทกฝ่าเท้า วิหกน้ำแข็งขนาดใหญ่ก็กางปีก พายุหิมะโหมก็นำ ปีกน้ำแข็งนั้นก็พือออกมา ปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะไกล ในเวลาเดียวกัน แสงสีขาวหลากหลายก็ยิงออกมา ลูกธนูพุ่งเข้าชนกับพื้นเบื้องหน้ามู่เฉินชั้นน้ำแข็งก็กวาดออกบีบให้ฝ่าเท้ามู่เฉินต้องแตะกับพื้นและเปลี่ยนทิศทางถัดจากนั้นไม่นานมู่เฉินก็อยู่ในสภาพอนาถจากขาลูกศรทุกครั้งที่เขากำลังจะเข้าใกล้ภายในรัศมีพันจังจากตัวชินเฉียนเขาจะถูกบีบให้หยุดด้วยลูกศรที่แปลกประหลาด ทำได้เพียงแค่เปลี่ยนทิศทางหลบลูกศร ภาพนี้ทำเอาสมาชิกเผ่าวิหกโรกันรู้สึกโล่งใจหลายปีผ่านมาไม่รู้มีจอมยุทธกี่คนเสียเปรียบภายใต้กลยุทธ์การต่อสู้ของชิงเฉียนไม่เพียงแต่พวกเขาจะพ่ายแพ้แต่ยังต้องกระโดดไปมาซึ่งดูน่าสมเพชทุกคนรู้ว่าตอนนี้ชิงเฉียนอยู่ในตำแหน่งที่น่าจะชนะบนแท่นหินผู้อาวุโสหลายคนเห็นภาพนี้ก็เห็นด้วยแม้ชิงเฉียนจะหน้าไม่อายที่ต่อสู้ด้วยวิธีนี้แต่ผลลัพธ์สำคัญสุดในโลกเพราะหากพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูในดินแดนเซินโซคู่ต่อสู้พวกเขาไม่เลือกวิธีการ ดูท่าการปะทะครั้งนี้จะได้ผลแล้วนะ ผู้อาวุโสชุดฟ้าพูด เจียงหย่ายังไม่ได้ลงมือประลองเลยแค่ชิงเฉียนคนเดียวก็บังคับให้เขาอยู่ในสภาพนี้ จากภาพที่เห็นมู่เฉินไม่ได้รับตำแหน่งไปแน่นอนจือโหยถึงกับกำมือนางมองภาพเงาที่กระโดดไปมาหลบการโจมตีที่พุ่งเข้ามาหาจากทุกทิศทาง นางอดไม่ได้จะกัดฟันนางรู้ว่ามู่เฉินอยู่ในสภาพที่เสียเปรียบ ไอ้น้องโง่ทำไมยังไม่ใช้ร่างเทพสุริยะอีกจิ้วโหยกังวลหากมู่เฉินใช้ร่างเทพสุริยะ แม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะชิงเฉียนแต่จะไม่อยู่ในสภาพนี้ขณะจิ้วโหยรู้สึกเทียนห่วงข้างๆเองก็มองไปที่ลานประลองเขามองดูร่างเงามู่เฉินที่หลบไปหลบมา เจ้าเด็กนั่นเทียนห่วงมองมู่เฉินด้วยการควบคุมคลื่นหลิงที่น่ากลัวของจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายทำให้เขารู้สึกได้ว่าทุกครั้งที่ร่างมู่เฉินพุ่งไปปลายเท้าจะสัมผัสกับพื้นซึ่งวินาทีนั้นเหมือนจะมีคลื่นหลิงซึมลงไป สายตาเทียนห่วงค่อยๆดิ่งลงเหมือนกับกำลังมองท้องฟ้า ยามนี้ผืนฟ้าและผืนดินเริ่มโปร่งใส นั่นเพราะเขาเห็นค่ายกลแสงขนาดใหญ่ปรากฏที่พื้นดิน นี่เป็นค่ายกลที่สร้างซ่อนไว้ใต้ดินโดยคนนอกยากจะตรวจจับ นั่นมันค่ายกล เขาเป็นหลิงเจิ้นซื่อด้วยหรือ หัวใจเทียนห่วงเต้นแรงที่แท้มู่เฉินก็ไม่ได้ถูกบังคับให้อยู่ในสภาพน่าสมเพชโดยชิงเฉียน ที่เขาโดดไปโดดมาเขาแอบใช้โอกาสนี้วางโครงข่ายค่ายกลขนาดใหญ่รอบร่างชิงเฉียนเอาไว้ขณะในใจของเทียนห่วงสั่นไหวร่างมู่เฉินซึ่งหลบไปหลบมาก็หยุด ก่อนจะเทขึ้นหลิงลงไป ในที่สุดเจ้าก็หลบไม่ไหวแล้วหรือ เมื่อชิงเฉียนเห็นก็พูด งั้นก็มาจบศึกนี้กันเถิด พูดจบเขาก็ดึงสายธนูลูกธนูหลายสิบดอกก็ปรากฏ แต่มู่เฉินกลับมองชิงเฉียนที่ดึงธนูด้วยรอยยิ้ม เล่นกับเจ้ามาตั้งนานก็ควรจบได้แล้วพูดจบมู่เฉินกระทืบเท้าพื้นดินอยู่ใต้เท้าก็ร่วง ลำแสงหมื่นจ้างก็พุ่งออกมาความผันผวนคลื่นหลิงที่น่ากลัวก็ระเบิด ค่ายกลตาข่ายฟ้าเปิดใช้งานพอทันใดนั้นเนี่ยเสียงกัปปนาตก็ดังออกมาจากลานหินประกายแสงเปล่งปลั่งภายใต้สายตาตกใจ เกิดอะไรขึ้น สมาชิกเผ่าวิหกโรกันจำนวนหนึ่งตกใจ พวกเขามองไปยังลานประลอง ก็เห็นว่ามีเกลียวแสงกระจายไปทั่ว นอกจากนี้ยังห่อหุ้มร่างชิงเฉียนไว้ มู่เฉินเหมือนจะทำอะไรบางอย่าง มีคนอุทาน เมื่อมองจากรูปการเห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่มู่เฉินทำขึ้นแน่นอน บนแท่นหินผู้อาวุโสจากเผ่าก็ตกใจและสงสัย ขณะสายตามองฉากที่เห็น อึดใจดวงตาพวกเขาก็เปลี่ยน ดูเหมือนพวกเขาจะรู้สึกได้ ภายใต้ความสนใจ ชิงเฉียนที่ยืนอยู่กลางแสงหลิง ก็สีหน้าแปรเปลี่ยน เขามองรอยแตกที่กระจายใต้ฝ่าเท้า คือหลิงแปลกประหลาดเปล่งประกาย การเปลี่ยนแปลงฉับพลันทำให้ชิงเฉียนเนี่ยตั้งตัวไม่ทัน แต่เขาก็ฉลาด เขาตัดสินใจโดยไม่ลังเล รีบควบคุม วิหกน้ำแข็งอเวจีปีกขนาดใหญ่ก็กระพือ พร้อมพายุร่างใหญ่โตเตรียมโผทะยาน ยามนี้ชิงเฉียนจะไม่รู้ได้ยังไงว่า ก่อนหน้ามู่เฉินหลบหลีกในสภาพน่าสมเพชเป็นแค่การหลอกตา แม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจในสิ่งที่มู่เฉินทำแต่ไม่ว่าอย่างไร สิ่งสำคัญสุดที่ต้องทำตอนนี้คือออกจากบริเวณนี้ เมื่อออกไปได้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องยั้งมือกับการซัดมู่เฉินให้อ่วม พายุโหมกระหน่ำร่างใหญ่ของวิหกน้ำแข็งอเวจีก็โผทะยาน อย่างรวดเร็ว ทำให้ยากที่จะขัดขวาง ทว่าเผชิญกับความพยายามที่หลบหนีของชิงเฉียน มู่เฉินเพียงแค่ยิ้ม และหงายฝ่ามือ แสงทรงพลังก็ปรากฏพวยพุ่งจากพื้น เกลียวแสงนั้นปกคลุมไปทั่ว จังหวะที่ความแวววับห่อคลุมลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนก็ยิงออกมาราวกับมีโซ่มากมายซ่อนอยู่ โซ่เหล่านั้นปกคลุมไปด้วยอักขระโบราณ ดูเหมือนจะมีแสงด้วย เมื่อโซ่กระจายก็ปกคลุมดวงอาทิตย์ราวกับตาข่ายล้อมรอบพื้นที่ โซ่ที่ปรากฏทำให้ชิงเฉียนตกใจมาก แต่ก่อนเขาจะขยับโซ่ก็พุ่งเข้ามา อึดใจเดียวก็พันรอบวิหกน้ำแข็งอเวจีเอาไว้ วิหกน้ำแข็งอเวจีดิ้นรนปลดปล่อยคลื่นหลิงรุนแรงออกมา แต่ไม่ว่ามันจะดิ้นรนอย่างไร ก็ไม่สามารถทำอะไรโซ่เหล่านี้ได้ เพียงอึดใจเดียววิหกน้ำแข็งอเวจีก็ถูกผูกมัดไว้ ภาพนี้ทำให้หัวใจชิงเฉียนสั่นไหว เขากระแทกฝ่าเท้า เงาร่างเขาเตรียมจะกระโจนออกไป แต่ทันทีที่เขาขยับ โซ่ก็ส่งเสียงราวกับงูพิษมัดแขนขาเขาไว้ คือหลิงในร่างชิงเฉียนระเบิด พยายามสลัดให้หลุดจากการพันธนาการ ทว่าโซ่ก็พุ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แบบไม่สิ้นสุดเกาะติดราวกับผีเสื้อกลางคืน ไม่ว่าพยายามแค่ไหนก็ไม่หลุด ค่ายกลลึกท่าทีสถานการณ์เปลี่ยนไปทำให้ใบหน้าชิงเฉียนก็เปลี่ยน เขาถึงกับเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนที่มู่เฉินหลบหลีกการโจมตี อีกฝ่ายก็ตั้งค่ายกลบนพื้น พลังในการผูกมัดของค่ายกลนี้ทรงพลังมาก ขนาดข้าก็ไม่สามารถฝ่าไปได้ ที่แท้เขาวางแผนไว้ตั้งแต่เริ่มต้น โดยใช้ค่ายกลยับยั้งความเร็วข้าและเข้าโจมตีข้า ดวงตาชิงเฉียนเปลี่ยน ตอนนี้เขาเข้าใจแผนการมู่เฉิน มู่เฉินเข้าใจการโจมตีระยะไกลของเขา ดังนั้นอีกฝ่ายจึงตั้งใจเผยจุดอ่อน เพื่อแอบจัดเรียงค่ายกลยับยั้งความว่องไวเอาไว้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ชิงเฉียนเองก็อดถอนหายใจไม่ได้ ทักษะการวางแผนของคู่ต่อสู้ ทำให้เขารู้สึกอึ้ง ชายคนนี้สามารถหาวิธีการต่อสู้ของเขาได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ขณะที่ชิงเฉียนตกใจ แสงสีทองก็กระจายออกมา ร่างมู่เฉินที่อยู่ภายนอกค่ายกล ร่างสีทองขนาดใหญ่ก็ปรากฏ ดวงตะวันสีทองเจิดจรัส เปล่งคลื่นพลังที่น่ากลัว นี่คือร่างเทพสุริยะของมู่เฉิน เมื่อมู่เฉินเรียกร่างเทสวรรค์ออกมา ก็ไม่มีความลังเล ตาประทับในมือแปรเปลี่ยน ดวงตะวันสีทอง สว่างสดใส5ดวงปรากฏขึ้น ทัศสวรรค์ หอกห้าสุริยะ แสงสีทองก็พวยพุ่ง ก่อร่างเป็นหอกทองคำขนาดยักษ์ ในมือของร่างเทพสุริยะ ที่ปลายหอกมีดวงตะวันอยู่5ดวง พร้อมพลังที่น่ากลัวแผ่ซ่าน เมื่อรู้สึกถึงความผันผวนในหอกทองคำ ชิงเฉียนอดไม่ได้จะหดดวงตาเผชิญกับการโจมตี ถึงเขาจะไม่ถูกพันธนาการ เขาก็ต้องใช้พลังทั้งหมดในการป้องกัน แทบไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้ที่เขาถูกมัดเอาไว้ มู่เฉินเจ้าเล่ห์จริงๆ หากใช้วิธีนี้ตั้งแต่เริ่มต้น เขาจะถูกบังคับให้อยู่ในสภาพน่าสมเพชได้ยังไง แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ชิงเฉียนจะระวังตัว ไม่ให้โอกาสเขาในการตั้งค่ายกลจนสำเร็จ ร่างสีทองขนาดยักษ์ ค่อยๆเดินออกไป จากนั้นก็พุ่งทะยานพร้อมกับหอกสีทอง เล็งเป้าไปที่อีกฝ่ายที่ถูกพันธนาการเอาไว้ ซึ่งกำลังหมุนเวียนขึ้นลิงอย่างบ้าคลั่งเพื่อให้หลุด ทว่าเห็นได้ชัดไม่มีเวลาแล้ว เมื่อเห็นแบบนั้น ก็ตะโกนว่าเจียงหย่า เจ้าจะยืนอีกต่อไปนานแค่ไหน นอกลานประลอง ใบหน้าเจียงหย่าเองก็แปรเปลี่ยนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นเป็นเพราะพลังต่อสู้ที่มู่เฉินแสดงออกมาทำให้พวกเขารู้สึกสะดุ้ง ไอเวรนี่เป็นหลินเจิ้นซื่อด้วย เขาซ่อนความสามารถเอาไว้ตั้งแต่แรก สายตาเจียงหย่าแปรเปลี่ยน เขาเนี่ยแสดงท่าทีเหนือกว่าเมื่อให้ชิงเฉียนออกไปจัดการมู่เฉิน หากเขาเข้าร่วมการต่อสู้ งานนี้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ ทว่าเขารู้สึกอันตรายจากตัวของมู่เฉิน ถ้าเขาปล่อยให้ชิงเฉียนแพ้ แล้วเขาจะจัดการมู่เฉินได้หรือ ถ้าเป็นเมื่อก่อน บางทีเขาอาจจะผงกหัวตอบโดยไม่ลังเล แต่ขณะนี้เขาไม่มั่นใจพอจะพูดอย่างนั้น สายตาเจียงหยาก็เปลี่ยนไป จากนั้นดวงตาก็เปลี่ยนไป เขากำมือหอกยาวสีแดงก็ปรากฏ คือหลิงไร้ขอบเขตก็ปรากฏราวภูเขาไฟ ร่างของเจียงหยาแปรเปลี่ยนไปลำแสง ทะยานออกไปพร้อมกับปลายหอกชี้ไปทางมู่เฉิน เห็นชัดว่าเขาตั้งใจฉวยโอกาส ในจังหวะที่มู่เฉินเอาชนะชิงเฉียน เขาจะคว้าช่วงเวลานั้น เอาชนะมู่เฉินอีกต่อหนึ่ง ด้วยวิธีนี้เขาจะกลายเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย การกระทำของเจียงหยาทำให้เกิดความโกลาหล สมาชิกบางคนของเผ่าถึงกับไม่พอใจ เมื่อคู่เจียงหยายังทำตัวโอหังแต่ตอนนี้เขากลับฉวยโอกาสจากมู่เฉินที่ปะทะกับชิงเฉียนแต่ไม่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้มู่เฉินจะชนะหรือแพ้ก็ไม่มีใครในเผ่าวิหกโรกันกล้าสบประมาทเขา ภายใต้สายตาเจียงหยาก็พุ่งเข้าสู่รัศมีการต่อสู้ คือหลิงในร่างก็ระเบิด เมื่อคือหลิงแผ่ขยายก็พุ่งเป้าไปที่มู่เฉิน การเคลื่อนไหวของเจียงหยา เห็นได้ชัดว่าทำให้มู่เฉินที่พึ่งพลิกสถานการณ์ต้องเจอกับหายนะเพราะไม่ว่าเขาจะเลือกโจมตีชิงเฉียนหรือหมุนกลับมาป้องกันก็จะทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย หากเลือกข้อแรกจะทำให้เขาพ่ายแพ้เจียงหยาหากเลือกข้อ2จะทำให้เขาสูญเสียโอกาสในการเอาชนะชิงเฉียนทันทีที่เขาหยุดโจมตีเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการจู่โจมสองประสาน จากเจียงหยาและชิงเฉียนถ้าเป็นแบบนั้นโอกาสในการชนะจะไม่สูง สายตามากมายมองไปที่มู่เฉินแม้แต่ผู้อาวุโสเผ่า ก็ยังอดจ้องมองไม่ได้เพราะพวกเขาต้องการทราบว่ามู่เฉินจะจัดการกับสถานการณ์ยังไง ภายใต้สายตานับไม่ถ้วนเจียงหยาทะยานเข้าใกล้มู่เฉิน มู่เฉินที่ยืนอยู่บนร่างเทพสุริยะ ก็มองไปยังอีกด้านหนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองชิงเฉียนที่ดิ้นรนจากนั้นเขาก็ยิ้มและวาดตาประทับค่ายกลดาบวงกตไพรินเปิดใช้งาน ทันทีที่เสียงมู่เฉินดังทุกคนก็เห็นดาบแสงสีฟ้ายิงออกมา โลกถึงกับสั่นสะเทือน เมื่อดาบแผดเสียง ความกรหนจึงบังเกิดจอมยุทธนับไม่ถ้วนตกใจ แม้แต่เราผู้อาวุโสเองก็ด้วย นั่นเป็นเพราะพวกเขาตระหนักได้ว่ามู่เฉินวางค่ายกลอีกค่ายกลหนึ่งนอกค่ายกลตาข่ายฟ้าเอาไว้ก่อนหน้าเขาไม่ได้วางค่ายกลไว้เพียงหนึ่งเดียวแต่เป็นสองเพียงแต่ค่ายกลที่สองถูกปกปิดไว้ด้วยค่ายกลแรก ถึงจุดที่แม้แต่เทียนห่วงยังไม่รู้สึกก็ไม่แปลกเพราะเขาไม่รู้จักค่ายกลดีมู่เฉินหลอกทุกคนที่นี่ในลานประลองมู่เฉินไม่ใส่ใจกับเสียงโห่ร้องเขาพลิกนิ้วแสงสีฟ้าปกคลุมท้องฟ้ากวาดออกมาก่อร่างเป็นดาบดอกบัวสีฟ้าพุ่งทะยานจากมิติโจมตีเจียงหยา ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อดาบดอกบัวสีฟ้าพุ่งเข้าหาเจียงหยา หอกในมือของร่างเทพสุริยะ ก็หยุดนิ่ง ก่อนจะพลิกกลับและหันหลังการกระทำนั้นทำให้หลายคนตกใจจากนั้นก็มาปรากฏเบื้องหน้าเจียงหยาพร้อมหอกทองคำหอกและดาบปิดเส้นทางการถอยของเจียงหยานอกจากนี้การโจมตีกระบวนท่าสอดประสานทำให้ใบหน้าเจียงหยาเปลี่ยนวินาทีนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นชิงเฉียนไม่ใช่เป้าหมายมู่เฉินแต่อีกฝ่ายร้อยเขากระโจนเข้ามาร่วมการต่อสู้ ค่ายกลดาบที่ไม่ได้เปิดใช้งานแสดงเห็นว่าทำเพื่อปกป้องการตลบหลังและทันทีที่เขาลงมือจะตกอยู่ในฐานะฝ่ายเสียเปรียบช่างมีจิตใจในการต่อสู้ที่น่ากลัวนะในเวลานั้นแม้แต่เจียงหยาก็รู้สึกไม่ว่าจะเป็นเขาหรือจิงเฉียนต่างก็พ่ายแพ้ในการปะทะกับมู่เฉิน ขณะที่ใบหน้าเจียงหยาซีดหอกสีทองและดาบก็ซัดกระหน่ำลงมา จากนั้นก็ระเบิดทำให้มิติก็ฉีกขาดภายใต้ผลกระทบร่างเจียงหยาก็ปลิวออกไปในสภาพสลด การป้องกันทั้งหมดพังทลายเขากระเด็นออกจากลานประลองทิ้งไว้เพียงรอยลึกร่างเจียงหยานอนพังงาบในหลุมที่เต็มไปด้วยเลือดเห็นชัดว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสหากไม่ใช่มู่เฉินยั้งมือไว้การเผชิญหน้ากับค่ายกลระดับตี้ขั้นสูงและพลังเต็มที่จากหอกสีทองเขาถูกฆ่าตายไปแล้วแน่ แต่ถึงแบบนั้นเจียงหยาก็ได้รับบาดเจ็บหนักอยู่ดีด้วยเหตุผลภายใต้สายตาตกตะลึงเจียงหยาเพิ่งเข้าร่วมการประลองและกำลังออกกระบวนท่าซุ่มโจมตี แต่กลับ ต้องถลาออกมาพร้อมความล้มเหลวโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ